เดินส่องแดด <laughs> I need some vitamin D นะคะ I need some vitamin D from solar power sun นะคะ Solar power sun Solar I need vitamin D strong solar power sun อยากได้วิตามินดีอ่ะเพื่อนๆ อ่ะ เดินถอยหลัง ดูบ้านเมืองดูถนน สวัสดีค่ะ Good Tuesday. Hello friend. Hello world. Hello world. Tuesday. ดูรถดูบ้านเมืองคน เออ แดดดี แดดดีโคตรๆเลย <laughs> อ่ะ การหาเสียง อ่ะ ตั้งป้ายอะ ตั้งป้ายหาเสียงแล้วนะคะ อันนี้เป็นพรรค Red Party นะคะ พรรคสีแดงนะคะ <laughs> ติดป้ายหาเสียงแล้วนะคะ Red Party นะคะ ก็ very popular now, very popular in Norway.